สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนนะจ๊ะมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับนิรมนโบสรุ Channel อีกแล้วมาพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องบุญคุณเนาะคำว่าบุญคุณเนี่ยมันลบมันล้างกันบ่ได้เลยได้พี่น้องมันลบมันล้างบ่ได้ว่าบุคคลคนนั้นคนนี้มีบุญคุณอะไรกับเรา มันมันมันลบบ่ได้พี่น้องถ้าเขาเฮาเป็นคนเนรคุณเนาะพี่น้องเนาะนิรมนอยู่นี่อยู่ในใจนิรมนเสมออ่ะมื้อนี้ก็สิหยิบยก เช่นตัวอย่างของยายเหลียวเนาะเอาเอายายเหลียวมาพูดเนาะวันนี้ยายเหลียวขออนุญาตเด้อ อันว่ายายเหลียวมีบุญคุณจังไดก็นิรมนบ่พี่น้องโอ้โหบุญคุณยายเหลียวมีเยอะแยะเลยจ้ะเยอะแยะ มากกว่าคำว่าพี่มากกว่าคำว่าน้อง โดยที่ยายเหลียวไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรเลยนะเป็นแค่เพื่อนบ้านนะเป็นแค่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกันกับนิรมนที่อยู่สกลนครเนาะ เพื่อนมีบุญคุณจังไดแน่บ่พี่น้องโอ้ย มันเยอะตั้งแต่นิรมนยังน้อยๆเรามาเป็นสะใภ้อยู่ในหมู่บ้านเนาะ กินไส้อย่างน้ำกันสิซ้อยเรือกันและกันกับข้าวกับน้ำยิบยื่นให้กันเนาะบัดนี้ตอนช่วงพ่อป่วยแล้วก็ซ้อย มานอนเฝ้านอนอย่างนำเป็นหมู่เป็นเป็นหมู่กันไป ยิ่งตอนที่นิรมนไปอยู่อเมริกา แม่นิรมนนอนป่วยติดเตียง แล้วก็มาเป็นมาเข้าเวรแทนนิรมนอยู่กับพี่กับน้องมาซ้อยเสร็จขี่เสร็จเนี่ยเว้าเว้าเว้าหยาบๆเด้อพี่น้องเว้าบ่สุภาพขอโทษหลายๆซ้อยซ้อยเอ้ยซ้อยน้องนิรมนน่ะเปลี่ยนเวรกันน่ะโดยที่นิรมนกลับกลับเมืองไทยบ่ได้ตอนนั้นเนาะบัดนี้แห้งนักเข้าไปนิรมนกลับมาจากอเมริกาเลิกกับผัวมา คือเซ็นคืนกับเบิดบ่มีเงินบ่มีทองบ่มีเงินกินข้าวเลยพี่น้องกลับมานะมีแต่กระตูกลับมาก็เอาลูกกลับมา บัดที่นี่ อัน เราก็ ซ้อยซ้อยกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินคู่มือคู่มือพี่น้องเลย ยายเลยไปเฮ็ดตัดสินใจเฮ็ดงานนำลาวเราเฮ็ดเรารับเหมาก่อสร้างเลยไปนำลาวเราว่ามึงสิเอาอยู่บ่เงินเดือนเอาอยู่บ่รายวันบ่บ่เอาเอาแค่กับข้าวกับน้ำมื้อละสามเวลาพอแล้วก็เฮ็ดให้กิน แล้วก็บุหรี่ซองนึงเหล้าขวดนึงเราซื้อให้พี่น้องเอ้ยช่วงนั้นเพิ่นดาวเพิ่นเครียดเพิ่นซีเรียสนะกลับมา บัดทีนี้ อันพ่อของลูกสาวเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์เนาะเข้ามา ผู้บ่าวเก่านี่ละมนแหละแล้วก็เราเป็นนักฟุตบอลเนาะก็เลยก็เลยกลับไปคบกันใหม่บัดนี้ก็เลยอยากมีลูก ก็เลยคุยกันว่าอยากมีลูกบัดนี้ก็เลยบอกว่า ยายมาคุยกับยายเหลียว ยายเลี้ยงลูกก็ค่อยได้อยู่บ่ค่อยสิตัดใจสินใจเอาลูกเด้อค่อยสิท้องเด้อถ้าค่อยมีเจ้าเลี้ยงให้ค่อยได้เด้อแล้วโอเคกูสิเลี้ยงให้มึงก็ไปเฮ็ดงานแล้วว่ะบัดนี้นี่ละมนก็ พออัน ลูกได้หกเดือนออกจากนมเจ้าของนี่แหละ ก็เลยไปไปเฮ็ดงานก็เลยส่งเราเดือนไอ้แรกๆก็หาหกพันเองเนาะพี่น้อง จักสิค่านมค่าหยังแน่ เราก็เลี้ยงทั้งหลานนี่ละมนอีกสองคนพี่น้องเอ้ยเราเลี้ยงนะ ลูกของน้องสาวนี่ละมนเนี่ยแหละปาที่นี่ ก็เลยมาเจอผัวคนนี้เพราะพ่อของลูกที่เลิกกันบ่ได้เลิกพี่น้องติดต่อเราบ่ได้เราตาย เราตายแล้วพ่อของลูกสาวนี่ละมนติดต่อเราบ่ได้จนลูกได้หกเดือนเจ็ดเดือนติดต่อเราบ่ได้บาดทีนี้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเราตายแล้วเป็นหยังจังซี่นะแล้วก็ยายเหลียวแล้วก็เป็นหัวลักหัวต่อให้นิรมนเพราะพ่อแม่นิรมนเพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะก็เลยบ่มีไผเอ้ยเอ้ยก็บ่ได้ไปยุ่งกับเขาเจ้าเนาะเอ้ยพี่ซุงพี่สาวน้องสาวก็บ่ได้ยุ่งนำเขาเจ้า ลงลงไปเฮ็ดงานก็เลยเจอพ่อใหญ่นี่ล่ะพ่อใหญ่ผัวปัจจุบันนี่ล่ะ ปัจจุบันนี้อัน มัน เราเลี้ยงเนาะเฮาก็ส่งเสียเราเดือนละหมื่นละอย่างตั้งแต่มาอยู่กับพ่อใหญ่แล้วให้เราเดือนละหมื่นก็บ่ได้หลายเด้พี่น้องดึกหมื่นนึงเอาเจ้าต้องคิดไหนจะค่านมผงลูกเจ้าเดเออนมผงมันแพงนี่เนาะพี่น้องในสิแพมเพิร์สในสิหยังแม่นบ่จิตพาทะลูกบ่สะบงสบายสิมาให้ มันมีบุคคลที่สามเข้ามาในครอบครัวนิรมนพี่น้องเอ้ย บุคคลคนนั้นญาติก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ คุณยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกับกับนิรมนเลยเขายังไม่ได้ชัดเจนกับนิรมนเลยหลายๆอย่างบ่สามารถเอ่ยชื่อเขาได้เด้อพี่น้อง มาเสียม เสียมอยากให้นิรมนเกลียดชังยายเหลียวอยากให้เกลียดอยากให้ชังยายเหลียวบ่ให้ส่งเสียบ่ให้หยังสิบ่ให้ค่อยส่งเสียได้ค่อยลบล้างบ่ได้เด้อบุญคุณที่ยายเหลียวแล้วมีให้ข่อยนะมันมากมายมากมายกว่าเจ้าอีกเจ้าเพิ่งสิเข้ามาเจ้าบ่รู้เรื่องอีหยังเจ้าสิมาเสียมมาสอนมาสั่งข่อยบ่ให้ข่อยส่งเงินให้ยายเหลียวให้ข่อยเกลียดให้ข่อยชังยายเหลียวเออด่ายายเหลียวมีหมดพี่น้องเอ้ยแน่นข้อความมามีหมด รายงานข่อยจู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับยายเหลียวกับครอบครัวยายเหลียวบ่ดีจังซั่นบ่ดีจังซี่ เจ้าเพิ่งสิเข้ามา เจ้าบ่มักยายเหลียว เจ้าอย่ามาเสียมข่อยข่อยสั่งยายเหลียว เจ้าเนี่ยยังอีกไกลยังอีกห่างจากยายเหลียวนะอีหล่าเอ้ย เจ้าบ่แม่นคนในครอบครัวข่อย เจ้าไปกับครอบครัวข่อยบ่ได้ไปในน้ำญาติพี่น้องข่อยบ่ได้ดอกเพราะเจ้าบ่มักเพราะเจ้าสั่งญาติพี่น้องข่อย เจ้าเข้าก็เอ้ยกับน้องข่อยบ่ได้ เจ้าไปไกลๆซะ เจ้ายังอีกไกลอย่ามาเสียมมาสั่งมาสอนให้ข่อยเกลียดให้ข่อยชังพี่น้องข่อยเด้อ ไปซะข่อยน่ะ เจ้าเข้าก็เอ้ยกับน้องข่อยบ่ได้ดอก จะให้ข่อยเกลียดให้ข่อยชังถึงยายเหลียวแล้วเฮ็ดหยังผิดเฮ็ดหยังก็สั่ง เพราะว่าจังใดเราก็มีบุญคุณกับข่อยมากมายที่ข่อยบ่สามารถอธิบายแล้วก็ มาอย่างให้ ให้เจ้าได้รับรู้ได้เด้ออีนางเด้อมื้อนี้นิรมนขอเว้าถึงเรื่องบุญคุณ ที่ยายเหลียวให้นะพี่น้องอาจจะวกไปวนมารู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่ก็ทนฟังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็อยากให้ข่อยสั่งเขา ให้สั่งเอ้ยสั่งน้องข่อย ถึงเขาสิผิดเขาสิ สิบ่ดีจังใดเขาก็มีบุญคุณกับข่อย เขาเลี้ยงลูกให้ข่อย จนลูกข่อยอายุสิบสี่ปีแล้วตอนนี้สิสิบสี่แล้วเนี่ย บุญคุณอันนี้มันลบมันล้างบ่ได้เด้ออีนางเด้อเนาะพี่น้องว่าคือข่อยบ่ เออ เจ้าเพิ่งสิเข้ามาบ่กี่ปี เข้ามาโดยที่บ่ได้อย่างชัดเจนเลยเจ้าสิมาเสียมาสั่งมา control เรื่องการเงินข่อยพี่น้องสิมา control การเงินข่อย control ความรู้สึกของข่อย control อันนั้นนี่ข่อย ไปไกลๆข่อยบ่แม่นลูกเจ้าเด้ออีนางเด้อข่อยบ่แม่นลูกเจ้า แล้วข่อยก็บ่แม่นแม่เจ้า เจ้าก็บ่แม่นลูกข่อย เจ้าจะสิเข้ามา control ในชีวิตข่อยนะไปไกลๆเจ้าไป control บนอื่นเจ้าไป control ครอบครัวเจ้าพุ่นเจ้าบ่ต้องมา control ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ สิให้ข่อยเกลียดให้ข่อยชังกับคนที่เขามีบุญคุณ เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ข่อยหลานข่อยก็สองคนผุนเราเลี้ยงมานั่นไหนสิลูกข่อยอีกนะ กินอยู่ ยามบ่มีพวกข่อยก็ทุกข์ยากมานำกัน ประคับประคองกันมาอันนี้เจ้าเพิ่งเข้ามาเจ้าสิมาให้ข่อยเกลียดชังยายเหลียวมาให้ มาให้ข่อยลบล้างยายเหลียวออกคำว่าจากบุญคุณ บุญคุณนะมันลบล้างบ่ได้เด้ออีนางเด้อมันลบล้างบ่ได้ มันอยู่ในจิตในใจพี่ละโตนะเป็นคนคับแคบ เห็นแก่ตัว อีหยังก็สิให้อันเฮาคิดเอาแต่ใจเพิ่นนะพี่น้องมันเอาใจโตบ่ได้เด้อนางเด้อไปไปซะ ทางนี้ รับบ่ได้ เอ้ยน้องนี่เอ้ยน้องข่อยก็รับตัวบ่ได้เด้อนางเด้อ <laughs> เพราะเว้ากับวกไปวนมานะพี่น้องคือผีบ้าเนาะนี่ละมนก็ได้อืมบ่มีอย่างไรมื้อนี้มาเว้าถึงเรื่องบุญคุณเนาะบุญคุณที่มันลบล้างไม่ได้เนาะพี่น้องบุญคุณลบล้างไม่ได้ แล้วมันจะอยู่ในใจเราเสมอเนาะพี่น้องเนาะ อันจากใดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันสิยาวไปเว้าก็วกไปวนมาก็ขอโทษหลายๆ แล้วก็ขอบขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขคู่สุขคนเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย